ฮ่าฮ่า ในที่สุดผมก็มาเหยียบดินแดนแห่ง Rust เอาละ เอ้ยเดี๋ยวก่อน ผมลืมใส่ intro เฮ้ย intro มา โอ้ wipe นี้ถือเป็น wipe ที่ดีครับ ผมมาเซิร์ฟซีมิเดียมเหมือนเดิมครับ ผมไปเล่นซีลองแล้วรู้สึกว่า อุบาทตาเล่นไม่ขึ้นนะครับผม ผมมาเกิดตรงเกาะที่มันทุรกันดารไม่ค่อยมีคนครับ แล้วของเยอะมาก รอเลยล่ะ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า อ๋อเฮ้ย โอ้ my god อะไรกันเนี่ย โอ้โหซาฟ้ามา ชุดเต็ม ฮะ อ้าว เฮ้ย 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 อะไรอ่ะ ของเอาของไปหมดเลยนี่หว่า โอ้ ดู มาแค่ขุดแร่ แล้วก็ของผมไป กูเดือดร้อนนะเนี่ย รู้ปะเนี่ย ก็เลยลองหาที่ตายดีๆสักที่หนึ่งดีกว่า
Hello. How is day going? No, no, no. I'm gonna dead anyway. Well, I have nothing, just this and this, and I'm gonna suicide my fucking self up. <laughs> โคตรปงไง <laughs> ชิบหายเอ้ย
2,000 years later.
A few moments later.
ไหนดูซิ รีโลเวอร์ โอเค อีกประมาณ 400 ตอนนี้เรามี 100 โอเค งั้นเราก็ไปฟาร์มกันเลยดีกว่า เฮ้ย ได้ยินอะไรเหมือนผมปะ เสียงฮอ หุ้ย โดนได้ไงวะ โคตรแม่น มันมีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับแถวบ้านผม ก็คือแถวเนี้ย ไก่เยอะมาก แล้วเกิดไวมากด้วย ผมว่าผมพอแค่นี้ดีกว่า อุ๊ย ถ้าเกิดผม ฆ่าเยอะไปกว่านี้ผมว่าหมดทั้งฟาร์มแน่เลย
The next day.
ผมว่าถึงฤกษ์อันสมควรที่เราจะควรขยายบ้าน โอเค อย่างน้อยบ้านเราก็ปลอดภัยในระดับหนึ่ง บ้านผมก็ยังรอดครับผม ผมโคตรภูมิใจเสนอ ปืนซานะครับผม เอาละถือแล้วผมโคตรรู้สึกมีพลังเลย เอาออกไปแตกหน่อยดีกว่า เอาล่ะ ตอนนี้ผมต้องการระเบิดถั่วหรืออะไรก็ได้ที่แบบมันเลดบ้านคนอื่นเข้า เพราะรู้สึกว่าแถวบ้านเราเนี่ย บ้านหน้าเลดเยอะมาก อุ๊ย มันจะมีใครอยู่ปะวะ ลองย่องๆไปดูแล้วกัน เฮ้ย นั่นอะไรอะ <laughs> โอ้ มันคาโมแฟก เอาผมลืมปิดไอ้นี่นี่หว่ามันขึ้น ไอ้นี่มันซ่อนพุ่ม เฮ้ย อ้าว ไม่มีอะไรเลยนี่หว่า ไปดีกว่า เดี๋ยว ใช่บ้านร้างใช่ไหม อุ้ย ใช่จริงด้วยว่ะ เฮ้ย อย่างนี้ต้องเข้าไปเผือก ไปดูหน่อย มีของเหลือหรือไม่ โอ้ ยังมีของอยู่เลยนี่หว่า โอ้มีซันเฟอร์ด้วยจึงหนึ่ง เอ้าทำไมค้าไม่ได้อะ เอ้าไอตรงหน้าผมไม่ใช่โต๊ะหนึ่งหรือยังไงเฮ้ย โอ้โหบักนี่ เกม โอ้ของกิน โอเคน่าจะหมดแล้วมั้ง เนื่องจากบิวมันล็อกครับผมเลยกลับมาด้วยดาบ แตก อู้ แคป300กว่าเล็กให้ อู้มีซันเฟอร์มีดินปืน my god อู้อย่างคุ้มอ่ะ กลับ โอ้ my god ปลาลุย โคตรคุ้มจัดกำไร ไม่มีอะไรเป็นกำไรไปกว่านี้เลย อุ้ยบ้านอะไรเนี่ย เฮ้ยกับดักปะเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ว่ะเฮ้ย โอ้โห วางอย่างนี้เหรอวะบิว บ้านใครวะเจ้าของบ้านอยู่ไหนเนี่ย ทำลายทิ้ง เฮ้ยนี่บอทยิงนี่หว่า หรือว่ามันยิงเจ้าของบ้านกันอยู่วะ เดี๋ยวลองค่อยๆย่องไปดู อุ้ยมันอยู่นี่ไง ตรงหน้าผมเลย เอาเลยบอทอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ กูยิงช่วยขอบใจมากบอทเอาละหมดหน้าที่มึงแล้วไป ซะ ทำดีมากบอท โอ้ไอ้นี่แม่งไม่ธรรมดา อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยมาจีบปืนไม่ได้แดกกูหรอก เด็กไม่ควรถือปืนเด้อ ของเยอะว่ะเอาไงดีวะ อุ้ยโอ้ยมันยังทิ้งไอ้ที่พื้นอีกเหรอ โอ้โห ไปดีกว่า เรียบร้อยบ้านแตกแหกสลาย เอ๊ะอีกตัวอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไง ปืนมันอยู่ไหนวะ โอ้นี่ไง อาวุธอันตรายเด็กห้ามถือนะจ๊ะ อยู่ๆเดินเล่นก็ได้ของเฉยเลย มาได้เวลาของจริงแล้วเว้ย เอาละบ้านหลังนี้เป็นของเรา โอ้โห ของอย่างง่อยเลย ผมเลดบ้านใครเนี่ย โอ้โห ของคือแบบ พระทัดเง่โอ้โห ไปดีกว่าป่ะ โคตรเกลือเกลือ โอเคมาต่อกันอีกหลังนึงดีกว่า อ่าฮะบ้านนี้เป็นของเราที่เรียบร้อย อ๋อ <laughs> เราเก็บยำเลยดูงูน โอ้ได้อยู่ของ เหล็กไฮอย่างเยอะ โอ้โหดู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  ดินปืนพันกว่า โอ้แค่นี้กำไรก็กลับคืนมาแล้ว อุ้ยไปแล้วอุ้ย ผมกำลังมาขนของอีกรอบครับปรากฏว่า อุ้ยเสียงม้า มันเดินมา ตายเรียบร้อย มองหลังบ้างเราอะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย อุ้ยช่างแม่งของไอ้บ้านกูไปก่อนเร็ว อุ้ย เอ้ยเดี๋ยวก่อน นี่มันต้องเปลี่ยนสกรีนเพื่อความศักดิ์สิทธิ์ จะบอกว่าเมื่อกี้มันคือคนบ้านใหญ่และผลปรากฏก็คือ เฮ้ยเหี้ยมันเต็มเลยกี่คนวะนั่นน่ะ ผมไม่แน่ใจครับว่าข้างนอกมันเกิดอะไรขึ้นบ้างผมเลยตัดสินใจฆ่าตัวตายครับผม ผมกลัวว่ามันดักหน้าบ้านผม อุ้ย กระเป๋า อะไรวะนั่นน่ะ โอ้ เดี๋ยว มึงตายไงวะ ทำไมมึงมาตายตรงนี้เนี่ย What <laughs> เอาเว้ย ของฟรีเว้ย กลับดีกว่า ไหนๆผมก็ถือของ tier ต่ำแล้ว ผมเอา รีโลเวอร์ผมไปแตกหน่อยแล้วกัน อุ้ย มันแตะบันไดว่ะเฮ้ย เฮ้ย มันขึ้นมาแล้ว เหมือนมันรู้อ่ะ มันมีของแค่นี้วะ เดี๋ยวผมดักต่อดีกว่า อุ้ย มันมาข้างนอก โอ้ง นี่ไง ตายหาซะ เอาไงดีวะ คือมันรู้มันก็เกิดข้างนอกเรื่อยๆ หรือผมจะดักต่อข้างในดี ดักต่อดีกว่า เฮ้ย ข้างหลัง นี่ไง ไม่ต้องปิดเว้ย อ๋อ <laughs> เป็นท่าตายที่โคตรอนาถ กระสุนผมหมดแล้วอ่ะ กลับดีกว่า กลับไปเติมแล้วค่อยกลับมาใหม่ไงล่ะ เฮ้ย โอ้โห นัดเดียวก็ตายแล้ว
Come here. One, two, three.
<laughs> ยังไม่นับไม่ถึง3เลย อะไรของมันวะ อุ๊ยข้างนอก ไม่ต้องไม่ต้อง วี เอ้า มันจริงตายก่อนขอโทษ ผมว่าผมไปดีกว่าเพราะว่าอยู่ไปก็น่าจะเอาตัวเปล่ามาให้ผมยิงเรื่อยๆเปลืองกระสุน กรอกน้ำชิวชิว เฮ้ย โอ้ยถ้าตัวสีนั้นเมื่อกี้ตายแล้วนะ ผมเล่น double ดักดีกว่า เฮ้ยคิดว่าเห็น โอ้โห ยืนห่างอยู่เป็น ชิงช่างพงอ่ะ กลับมาถือปืนหลักก็ได้ถือปืนเล็กแล้วมันไม่เคยได้คอนเทนต์เลย หุย เสียงหน้าไม้ นี่ไง ทำไมผม เมื่อกี้ผมซ้ำไม่โดนนั่นน่ะ สงสัยกดเป้าเกินไปหน่อย แล้ววันนี้ผมก็โคตรภูมิใจนำเสนออีกหนึ่งไอเทมจริงๆไม่ได้นำเสนอหรอกผมเห่อมันก็คือโมโลทอฟนั่นเองนะผมโคตรเสี้ยเลยเจอบ้านไม้นี่ผมแบบมือไม้มือสั่น แตก อุ้ย เชี่ย บิวแตกด้วย โอ้โห จะแรงไปไหนวะเนี่ย โอ้โห ได้อยู่ของ อุ้ย ไม่ใช่ได้อยู่ นี่คือกำไร ผมเสียโลเกตไป 200 ได้กลับมา 260 โอ้โห กำไรครับ ที่เหลือก็ผลพลอยได้ หลังแรกผ่านไป หลังที่2ต้องตามมา เลยต่อแบบ non-stop เว้ย ฮะ ของมีอยู่แค่เนี้ย โอ้โห บ้านอะไรเนี่ย นี่จะบอกว่าระเบิดบิวนี่คือต้อง เลือดลงเป็นน้ำเลยเมื่อกี้ แตกเรียบร้อย ฮะ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าก็คือ โอ้โห มันเลทจากช่องหินของมันก็ได้ แล้วก็ไม่มีของในบิว What What เฮ้ย โอ้โห บ้านห่าอะไรของมันวะเนี่ย โอ้ my god หลังจากที่ผมไป ทุ่มแรงฟาร์มหาโลเกต ผมก็เจอบ้านหน้าเลดอีกหลังหนึ่ง เป็นบ้านที่แบบเหมือนจะแตกแต่ก็ไม่แตกนะฮะ ไม่รู้บ้านกับดักหรือเปล่า แต่ข้างในเหมือนไม่มีอะไร ผมก็ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน ผมเลด ถ้าผมปาจากด้านใน ไม่เอาดีกว่า ผมเอาจากด้านนอกแล้วกัน เซฟกว่า แตกเรียบร้อย ชวบ สวยงามวิวไม่ล็อก โอ้ซันเฟอร์ ก็ดี บ้านหลังนี้คุ้มเว้ยไปกลับ บ้านไม้ก็มีส่วนที่ดีอย่างนี้นี่เอง อิ่มอกอิ่มใจ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ EP นี้ EP นี้นี่ผมก็ไปเลดบ้านค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มีบ้านหลายหลังที่จ้องจะเล่นผมเหมือนกันแต่ว่าผมก็ยังเอาตัวรอดมาได้ สำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ